ได้อย่างถูกต้องก็มีสูตรคำนวณนะคะว่าเป็นจำนวนโครงการที่ดำเนินการถูกต้องทั้งหมดในระบบค่ะว่าต้องไม่มีการส่งแบบแจ้งปัญหาการใช้งานในระบบ EGP ให้กรมบัญชีกลางตรงเหมือนกับให้เราต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เราสามารถทำงานได้ถูกต้องแล้วก็ด้านที่1ก็คือด้านการจัดซื้อจัดจ้างในส่วนที่2ก็คือ นะคะในระเบียบพัสดุปี 35เนี่ยบอกไว้ว่าต้องคืนภายใน 15 วัน ของเดือนถัดไปวันที่ 7 นะคะไม่ 7 วันทำการนะคะ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด มาดูรายละเอียดดีท่านทำไปตามเป้าหมายท่านได้อีก10คะแนนรวมเป็น100นะคะในกลุ่มที่2ท่านมี
ที่ให้ความสำคัญในเรื่องการส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินที่มีธรรมาภิบาล และการป้องกันปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ ประกอบกับนโย
ก็มี ผู้ปฏิบัตินะครับ คือท่านผอ.อะไรต่างๆแล้วก็ทางแก้พื้นที่เป้าหมายต้องทำเรื่องขอกลับไปกลับมาอะไรเงี้ย ตรงเนี้ย ดังนั้นฝากทั้งหมดครับท่าน
สหกรณ์ครับ
ร่วมกันทั้ง 35 หน่วยงานด้วยนะคะ
อ้าวเสร็จเลยครับ เสร็จแล้วเหรอ โอเคขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะที่จังหวัดสระบุรี สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระบุรี สำนักงานเลยนะคะ ท่านจะเป็นคณะที่2ค่ะ
เส้น
ค่ะ เริ่มเลยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจัง
กล้า
เรียบร้อยค่ะ
เอาเลยเมื่อกี้แซวเล่น
รบกวนท่าน